เพื่อนสาวคนไหนที่มีปัญหาเรื่องหน้าบาน แก้มย้อย เหนียงเยอะ หน้าไม่ V-shape อยากสวยเหมือนสาวเกาหลี ไม่ใช่เรื่องฝันอีกต่อไปแล้วจ้า วันนี้หมอมีเคล็ดลับด้วยการร้อยไหม V-Lift ตัวนี้นะเป๊ะปังมาก ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องพักฟื้น หลังทำแล้วจะปังแค่ไหน ตามหมอส้มมาดูเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับหมอส้มที่ The Hourglass Clinic นะคะ วันนี้หมอมีนวัตกรรมร้อยไหมตัวใหม่ที่มาแรงมาก นั่นก็คือไหม V-Lift ค่ะ เป็นไหมก้างปลาเงี่ยงสี่มิติ ที่จะเปลี่ยนรูปหน้าให้เรียวสวยได้ภายในพริบตา จุดเด่นของไหม V-Lift มีดังนี้ค่ะ V-Lift ไหมก้างปลาเงี่ยงสี่มิติรอบทิศทาง เพิ่มพื้นที่ผิวในการยึดเกาะกล้ามเนื้อชั้น สแมช ทำให้กล้ามเนื้อกระชับมากกว่าไหมทั่วไปถึง สอง เท่า เงี่ยงสี่มิติช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวกระชับผิว firm V-Lift สามารถยกกระชับได้ถึงชั้น สแมช เหมือนการดึงหน้าผ่าตัดแต่เราไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องเจ็บตัวเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องหน้าบาน แก้มเยอะ เหนียงแยะ อยากหน้าเรียว V-shape เอ๊ะ แล้วใครกันนะที่เหมาะกับการร้อยไหม V-Lift เหมาะสำหรับกับคนที่หน้าบาน แก้มเยอะ เหนียงแยะ รูปหน้าไม่ชัด มีร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก สำหรับสาวๆที่อยากหน้าเรียวสวยเป๊ะ หลังสาวๆร้อยไหม V-Lift จะได้ประโยชน์อะไรบ้าง หน้าเรียว V-shape สวยเป๊ะ แก้มเล็ก เหนียงหาย ผิวหน้ากระชับ สดใสอ่อนเยาว์ อยากหน้าเรียว สวยเป๊ะ แบบไม่ง้อแอป มาร้อยไหม V-Lift ก้างปลาสี่มิติ กับหมอส้มที่ The Hourglass Clinic ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องทางของเพจ The Hourglass Clinic เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับความงาม ความสวยกับหมอส้มนะคะ Discover your elegance ค้นพบความสง่างามในแบบของคุณกับหมอส้มที่ The Hourglass Clinic ค่ะ